หวังว่าเพื่อนผมน่าจะไม่ดูหรอก
โอเคครับ ขอบคุณครับต้าเต้าราม ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ผมทำเต็มที่แล้วนะ
ไปตรงนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบกเอง ลงนี่แหละ
เอ้ ยเอาเรื่อง
ไปตรงนั้น เยี่ยมเลยขอบคุณนะ
มาดูกันว่าวันนี้จะแบกได้หรือเปล่า ตาแรกของวันเลยนะเนี่ย
I will ensure the Yagami name lives on.
มาดูกันตาแรกของวันจะ
มังกรมังกรมังกรฟ้า
อะไรนะ คนที่ชื่อเอิร์ธเขาบอกว่าเขาจะเก็บตังค์ไว้ซื้อคอมและไม่แจกคนอื่นแล้ว
พบศัตรูแล้ว
คนที่ชื่อเอิร์ธอะ บอสเขาบิดคมๆเลยโห
โอ้ยลุงเยอะจังเลย
เราก็เยอะเหมือนกัน ร้อนด้วย มังกร มังกร มังกรทอง
มีเงินมีทองตลอดปี
มีเงิน ใครได้ชายจะโจกดีสุดาราสี
โอมทีมจนมังกรทอง
รอต่อไปนะครับ ถ้ากดไม่ทันรอต่อไปครับลุงยังไม่มีปืนเลย
ดาว เกือบตาย เราเกือบตายอ่ะนาย แต่ที่เราเกือบตาย
โอ้ยไม่ตาย ใครได้ยิงมันหน่อย เออ
โอ้โห เมื่อกี้เราก็เกือบตาย อยากบอกคุณป้า อืม เอ้า
วิน แบกของแท้วิน
ได้มาหนึ่งคิวไม่มีไอวอลขอขึ้นไปแคมป์ปั๊มไอวอลดู
เอ้ยอย่าเพิ่งชุบก่อนสักคนก็ยังดี
โอเค โอเค แล้วมันมีตัวมั้ยเนี่ย โอ้
มี สวยโห มีอีกตัว
Double kill.
ไม่มี เอ๊ะ มีอยู่สองกล่องสุดท้ายแล้ว
อืม เฮ้ยนั่นไงยิงเลย
อืม มันยิงไม่ได้ มันเอานกมา
โอ้เหรอ
เออ
นี่ไงยิงเลยเอ้า ยิง
อุ้ย
เฮ้ย ตายทีโอ้ เอ้ย เอ้ย
บอกแล้วผมมาผมอุ้ยเดี๋ยวผมขอหายาก่อน
เยี่ยมเลย
ทุกคน
โอเคโอเค บอกแล้วผมของแท้
Name lives on. โต้ตอบได้ เยี่ยมเลยนะ
มาลงมาก็ได้นะ ผมว่าผมเอาโทก้อนดีกว่า นี่ศพนี้ศพที่ผมยิงตัวสุดท้ายอ่ะมีซองควง เดี๋ยวทิ้งกระสุน
มาแล้ว
เฮ้ยมีตัว
ยิงสิครับ
กันเพชรมีตัว
อ๋อ เห็นแล้ว เดี๋ยวขอฟังให้ เฮ้ย เฮ้ย เอา
ดาว
เฮ้ย เฮ้ยผมรอดเฉยรอดหรือเปล่า เจ็บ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 โดนสองควงไปเม็ดหนึ่งแล้ว ไอพี่เหรียญชุบหน่อยนาวิ
เดี๋ยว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 ใจเย็นอยู่ไหน
น นาวินยิงเลยนาวินยิงมัน
มันอยู่ไหน
นาวิน
ชุบได้แล้วได้แล้ว
นาวินวิ่งก่อนก็ได้
หรือแบบดิจิตอลหรือแบบดิจิตอล ชุบลุงน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนนะ
ขอบคุณนะ
นาวินนี่เป็น the แบกจริงๆฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
หกคิวแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันชุบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอออกก่อน ชุบได้แล้ว
มาแล้วเออ
หาเหรียญหาเหรียญ เฮ้ยผมมีสองร้อยเหมือนกันลุงมาเอาเหรียญ ไหนว่าเหรียญ
ของอยู่นี่
ลุงมาเอาเหรียญลุง หมดแล้ว เฮ้ยลุงอย่าเก็บศพผมลุงข้างหน้ายายาลุง อันนี้แหละศพผมไม่ใช่อีกศพหนึ่งศพที่มีโทก้อนอ่ะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เฮ้ยลุงเอามัน ลุงมีเหรียญอยู่คนเดียวลุง
น้อย
ชุบก่อนชุบก่อนลุง ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบเลยโอ้โหลุงเก็บคลังแสงผมไปอย่าไม่เป็นไร ไม่เหมือนคลังแสงมีตัวเปิดคลังแสง โอ้โห ลุงเก็บศพผม
อย่า
สวัสดีครับ
โอ้โหตอนนั้นน่ะผมเล่นใช่ไหม
เอ็มจีสวัสดีครับ
ตอนนั้นผมเล่นกับน้องผมใช่ไหม
เลขห้องนะครับลุงเปิดเลขห้องครับ แต่ว่ากดให้ทันนิดนึงนะครับ ถ้ากดไม่ทันลุงขออนุญาต สุ่มทีมนะครับ
ลุงจำคนที่ชื่อกันได้ไหมผมแบกประธานผมแบกคนที่ชื่อกัน
อ๋อ
มีใครมีกระสุนลูกซองไหม
กันกับประธานใช่ไหมจำได้จำได้ประธานสายไฮแล้ว
ใช่ใช่ เออ มีบ้านหลังนึงนี่แหละ
เอ้ย โดนหลอย
เอ้ย ใครเป็นไรอ่ะ
มัน
อุ้ยมีตัวล่าว่ะ
วิ่งนี่ไงไอ้ตัวนี้แหละ หน้าผมด้วย
ลุงสู้ลุงโอ้โห ผมไปจุด
ไอ้พี่เอาตัวนี้กับเราหน่อยดิ
ทางแล้วจะเก็บตัว ได้อุ้ยอุ้ยหลังเข้า อุ้ยโอ้โหที่เก้าอ่ะ ลุงหลังนะ
เอ้ย แตก
อุ้ย เตรียมตัววิ่ง
แตก ไม่ใช่มันนะผม
โอ้โหเกาะผมแตกเลยช่วยด้วย
Quadra kill.
โอ้เกือบแตก
ไม่มันยังมีอีกตัวตรงแล้วแต่เดี๋ยวผม ได้มาแปดคิวแล้วเกมนี้ ที่หนึ่งนะลุงที่หนึ่งนะที่หนึ่งเติมเพชรนะ
ลงเอาเลยผมคงเอาไม่ได้
ไม่ใช่ สวย
แต่ว่า
ใช่มันมันดาวหนึ่งแล้วลุงเหลือตัวเอเป็นผู้ชุบมา
ไปครับคำโตโต อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยไม่แตก
ตัวแตก
เบอร์สี่ครับอ้าว ลุงครับ
Dominating.
ลุงครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมยิงหัวได้ไงวะ
เอ้ยนาวินชุบได้นาวิน
ชุบได้จริงแน่นะ
เอ้ยไม่ได้แล้วขวามีตัว
โอ้โห มาเป็นตี้เลยฮะ
ลุงลุงชุบลุงครับฝากชุบผมหน่อยเออ โอ้ย
ลุงสามตัวลุง
ได้เลยขี้หลอกลง
อุ้ย
ผมมาแล้ว
ผมไปละ ไปแล้วจ้าลุงมันกำลังวิ่งมาลุง
I placed the portal gun.
โอเคโอเคได้ได้นี่ไงมันอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวขอหาปืนสักกระบอกสองกระบอกดีกว่า
เออบ้านบ้านตรงนั้นน่ะ เอ๊ะอุ้ยเนี่ย เดี๋ยวเลย เพื่อนตายอีกแล้ว ลุงมีเหรียญอยู่เท่าไหร่ โอ้โหลุงนี่ลุงลุงอยู่ด้านล่าง
โอ้โห
ซี จี ซี จี สวัสดีครับ ซี จี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
โคตรเยอะอะ
ด้านล่างดูดิ
ครับผมกำลังวิ่งไปหาลุง ไปเร็วโอ้โห
โอเค
ตู้ม่วงมีตัวตู้ม่วงมีตัว
เอ้ยผมลงข้างล่างเฉย
Unstoppable!
เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งก่อนวิ่งหาเหลี่ยมก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุบได้ชุบได้ลุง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  อยู่ด้านล่างลุงโดดลงมาชุบหน่อย ชุบได้ลุงชุบก่อน ชุบก่อนใครก็ได้ชุบก่อนชุบได้
วิ่งอยู่ใจเย็น
อืออือ
ๆได้แน่ใจนะว่าได้อะ
ไอ้วอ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  สวยไอ้วอสวย แล้วก็ดีเพื่อนมาแล้ว โอ้โห
เยอะเกินอ่ะ
ลุงลุงมีเหรียญอยู่คนเดียวนะ เก็บศพผมเลยเก็บศพเลยเก็บศพเลยสวย เก็บเก็บให้หมดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำเราจะสืบสานต่อไปถ้าเราทำได้
โอเค สิบเอ็ด
บุญญา
เยอะ
คิวแล้ว
จับเพชรเหรอ
เยอะเกิน
เฮ้ยถ้าผมเบรกดีกว่าเออตรงนี้แหละ
ใช่แต่ผมน่าจะแตกก่อนผมว่า
อื้อหือ
ลุงมาชุบเอ้ยไปเลยเหมือนจะชุบได้ ชุบได้แค่คนเดียว
คนเยอะเกิน
คนนี่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อยากเล่นด้วยหัว หัวเองพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับกดเลขห้องนะครับลุงเปิดเลขห้องอยู่ครับ
อุ้ยนิดเดียว
นั่งแคมป์นะครับ แม่งไอ้ปืนบ้าอะไรแรงไงวะ
โอ้โห ลุงโอ๊ะ ลุงชุบไม่ได้นี่
มีตัวนะมีตัวแล้วอยู่กับลุงสองตัวเลยเนี่ย
จานเจ็ด ใจเจ็ดไปชุบเลยจานเจ็ด จานเจ็ดวิ่งไปเลย
มันชุบไม่ได้อะ
ชุบได้ชุบได้ลงไปเลย เชื่อเราช็อตนี้
มันมันใช้มันใช้บัตรบัตรธรรมดาไม่ได้แล้วมันต้องใช้บัตรทองอย่างเดียว
เอาเหรอ บัตรทองกี่บาท ลุงลงมาด้านล่างไงลุง ลงกดจานเจ็ด
Rampage.
กดลงด้านล่างเลย ลุงด้านหลังลุง
เฮ้ยหลอมหลอมหลอม
ลงไป ถ้ามันมีที่ดีชุบเลยก็ได้ อุ้ยลุงลุงระวังลุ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 งตายลุงตาย น่าไงลุงหิวของ
โอ้
เออนิดเดียวไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ ลุงดูใครแบก
มันไม่มีมันก็ต้องฟาร์มอ่ะคันนี้
ยาก็ไม่มี
ผมตายนิดเดียวเอง
ยายายาก็ก็เหลือละกล่องสองกล่อง โคตรจนอะ
เลขห้องครับศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งศูนย์
จนจน
ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งศูนย์นะครับกดได้เลยครับ เปิดไมค์ด้วยนะครับเวลาเข้ามาครับ พิจิตรสวัสดีครับพิจิตรทกก้อน
ดีครับลุง
สวัสดีครับจวดนะครับ